เช็คนะครับเช็คชื่อน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ เช็คชื่อกิจกรรมเดี๋ยวเราจะ เรียกว่า ให้ทีมงานของเราเพราะตอนนี้ เอาเหมือนว่าให้นักกีฬาของเราครับเรียกว่าดี ไม่ว่าทำดีๆหรือว่า คุณผู้ชมที่ว่าที่ครับแม่ อันนี้เป็นนักวิ่งอาชีพนะครับ ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมครับเป็นเชิญด้านในนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับร่วมจากด้านในได้เลยนะครับ กติกา เชิญเลยนะครับเชิญเลย โอ้โหพอเอาตอนนี้ครับ เราจะเริ่มนะอบอุ่นร่างกายก็สักประมาณ20นาที ก็ หลังจากวิ่งเสร็จก็สามารถนะร่วม คอนเสิร์ตพิเศษได้นะครับ 6:30 น.เราก็จะหยุดในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ส่วนน้องที่จะมาร่วมกิจกรรมในการวิ่งนะครับนะที่ไม่ได้สมัครวิ่งก็จะอยู่ที่หลัง อาจจะได้ครับใครอยากจะร่วมถ่ายภาพครับในพื้นที่หน้าจุดสตาร์ทก็เชิญเลยนะครับเรายังพอมีเวลาอยู่นะนิดหน่อยนะตอนนี้ ผมที่จุดลงทะเบียนนะครับในการเช็คอินนะครับน้องไปขีดนิ้วที่ด้านบน อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเรานะครับนะ ร่วมกิจกรรม ที่เป็น จุดสตาร์ทได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่องของกำหนดการนะครับ ซึ่งเรา ผมเห็นสไปเดอร์แมนแหม่ จัดเต็มมาเลยทีเดียว 4 8 4นะครับ5 4 3 2 action โอ้โหน้องเสียแป้งนี่ก็ออกและขอให้นักกีฬาที่จะมาวิ่งนะครับไปอยู่ที่หลังจุดเส้นสตาร์ทตอนเวลานี้เลยครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ส่วน
ถูกต้องวันนี้เรามีดีเจนะคะมาเปิดเพลงอบอุ่นร่างกายกันด้วยเรียกได้ว่าเปิดกันมาแบบตื่นเต้นกันเลย
ใช่แล้วค่ะ
ตื่นหรือยังคะ
ไม่ค่อยตื่นนะคะ เดี๋ยวต้อง นิดนึง
ต้องอะไรคะ
ต้องให้ดีเจเปิดเพลงมันๆนิด
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่แล้วก็เป็นประธานจัดการแข่งขันในวันนี้ด้วยค่ะ
เลยนะคะกับระดับแฟนซีเดี่ยวและก็แฟนซีกลุ่มกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ากลุ่มไหนและก็แฟนซีนะคะ
ใช่แล้ว
ของใครจะเข้านะคะวันนี้เข้าเส้นชัยก่อนอ่ะ
ถูกต้องแฟนซีนี่ก็คือแฟน
6 รางวัลด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยตั้งแต่
หน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ กับผมนายพรชัยสว่างทิพย์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการอัศวิน ผมอาวุธ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิด กิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN ในวันนี้ ด้วยกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ประกาศนโยบายเรียนดีมีความสุข สร้างวิทยาลัยให้เป็นสถานศึกษาแห่งความสุข ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมกีฬา นันทนาการ รวมถึงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน และสอดคล้องกับการบริหารจัดการของวิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ จึงได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อพัฒนาการศึกษา TECHNIC RUN ในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 รวมระยะทาง 6.5 กิโลเมตร โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อตอบสนองนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรียนดีมีความสุข 2. เพื่อพัฒนาการศึกษาระดมทุนจัดซื้อรถมินิบัส 3. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษามีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ 4. เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับองค์กรศิษย์เก่าและภาคีเครือข่าย กิจกรรมเดินวิ่ง TECHNIC RUN ในครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นการแข่งขันณวิทยาลัยเทคนิคแพร่ จนถึงสิ้นสุดการแข่งขันณไร่ทอฝัน และแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น 8 ประเภท คือ 1. ปวชชาย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 195 คน 2. ปวชหญิง มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 25 คน 3. ปวชชาย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 200 คน 4. ปวสหญิง มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 20 คน 5. ประชาชนทั่วไปชาย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 90 คน 6. ประชาชนทั่วไปหญิง มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 45 คน 7. ประเภทแฟนซีเดี่ยว มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 9 คน 8. ประเภทแฟนซีกลุ่ม มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 10 กลุ่ม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญนายอัศวิน คมอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง TECHNIC RUN ประจำปี 2566 ขอเรียนเชิญครับ
รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ คณะครูบุคลากร น้องๆนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคประชาชน และพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมที่เคารพทุกท่านครับ กับผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN ในวันนี้ หากบุคคลใดมีสุขภาพแข็งแรงแล้ว นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่ง ที่ส่งเสริมบุคคลนั้น ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา ด้านการทำงานเป็นต้น เนื่องจากผู้มีสุขภาพแข็งแรง จะมีความสามารถทางด้านร่างกาย จิตใจ และเวลามากกว่าคนที่ไม่แข็งแรง ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้น เป็นเรื่องที่ทุกคนพึงปรารถนา ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า อโรคาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนั้น ไม่ได้เกิดจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เราทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตนเอง คือการรักษาสุขภาพ ของตนเอง เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆ ที่สำคัญคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้เพราะการออกกำลังกาย นั้นเป็นยาป้องกันโรค ยารักษาโรค แล และบำรุงอย่างดี ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากไปหาซื้อ ดังนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อทุกเพศทุกวัย ในวันนี้ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN นับว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย จึงขอแสดงความยินดีและชื่นชม และขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมของทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่ในครั้งนี้ กระผมขอให้การจัดกิจกรรมดังกล่าวในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ และขอให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรม มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ประสบความสุขความเจริญตามที่ตนมุ่งหวังทุกประการ ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ห้างร้านบริษัท ภาคีเครือข่าย ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผม ขอเปิดกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง TECHNIC RUN ประจำปี 2566 ณ บัดนี้
นะคะขึ้นสู่แท่นปล่อยสัญญาณตัวในอีก 3 นาทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกดแตรและก็นับถอยหลังไปพร้อมๆ
2 1เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ เดินทางไปถึงไร่ทอฝันอย่างปลอดภัยนะเมตรค่ะ
สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะดีเจโคนันนะที่ให้ความ สีสันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันที่ไร่ทอฝันนะครับ นักวิ่งทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 25 นาทีนะคุณจะถึงเส้นชัยนะแต่น้อง
แสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ ชีวิตคือการดิ้นรน คนคงต้องเดินก้าวไป ให้รู้เส้นทางแห่งใจ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งหน้า เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนทั้งวันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ไปนะถูกแล้ว แต่ไปโค้งยังคงอ่อนล้า สิ่งที่ได้มาเท่ากัน เหมือนกัน ไป ยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเลยที่เข้าร่วมกิจกรรมกันสำหรับ Technic Run นะฮะ ก็ถ้าประสบ รู้ตัวเองแล้วว่าเคย เวลาที่เธอส่งยิ้มมา ใจก็บอกกันสักหน่อย ฉันคอยเธออยู่ กับเธอ ทุกคราวที่เลิก มองใจทำอย่างไร ที่เธอ จะได้ผ่าน
ครับเยี่ยมครับไม่เอาเช่นเดียวกัน ของเรานะครับ
แน่ๆเพราะรักเธอเขาแล้ว
ที่ น้องๆนะครับที่เดินขึ้นไปนะครับหลายไหนนะครับที่ วิ่ง
แฟนซีเลยตอนนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติของเรา
พงศ์ค่ะผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่
ค่ะพันตำรวจเอกนรินทร์วันมีรอบดึกด้วยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับค่าโต๊ะละ 2,700 บาทนะคะโซน B โซน A 2,900 และก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะหนึ่งภาพ
ค่ะทำเวลาไป 3 นาทีจุด
ลำดับต่อไปค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่2 ลำดับต่อไปรองชนะเลิศ10 วินาทีค่ะแผนกยานยนต์ทวีขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะขอขอบคุณนาย test โอเคค่ะลำดับ
ขออภัยด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้มี การขัดข้องทางเสียงนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่5และนี่คือระดับปวช รองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่นายกฤษณะวงศ์พุทธ รองชนะเลิศอันดับที่3นายรุ่งโรจน์สุขใจ และรองชนะเลิศอันดับที่4นาย
ดิกองทรัพย์ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตแพร่ค่ะ
ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปรองชนะเลิศ และระดับประชาชนทั่วไปหญิงรองชนะเลิศ โอ้โห มาพร้อมกับแฟนซีชุดอะไรคะ
หาตั้งนานแต่งแฟนซีนี่เอง
นี่ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ รอบนะคะธุรกิจสีดำนี่คือเป็นชื่อกลุ่มนะคะ ระดับแฟนซีกลุ่มค่ะ
ใช่ อันนี้รู้สึกจะเป็นธุรกิจมืดๆขายถ่าน
ขายถ่าน
ชื่อกลุ่มว่าสวยสังหารนะคะ
สังหารหมู่ด้วยนะมามอบด้านบนเวทีค่ะ
ค่ะ และขอเรียนเชิญตำรวจเอกนะคะนรินทร์วังมณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจ ลำดับต่อไปรายชื่อผู้สนับสนุนกิจกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษา
ลำดับต่อไป
และรายชื่อผู้สนับสนุนต่อไปนะคะ เครื่องเสียงพรซาว
ลำดับต่อไปรายชื่อผู้สนับสนุนห้างหุ้นส่วนจำกัด นะคะ30 นาที 50 วินาทีนะคะ
และเราจะขอถ่ายภาพหมู่นะคะหนึ่งภาพค่ะสำหรับผู้ที่ ได้รางวัลชนะเลิศนะคะแล้วก็ตั้งแต่
รองชนะเลิศนะคะ
รอง
อันดับที่1ถึง5นะคะ เดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายภาพหมู่ด้านบนเวทีกันสักหนึ่งภาพนะคะ ต่อไประดับปวส
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญถ่ายภาพนะคะ ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ระดับปวชหญิงนะคะ ร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าเป็นที่ระลึกค่ะ ไปที่ 24 นาทีค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเวลาที่ดี
ขอบคุณ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะ
และขอเชิญถ่ายภาพก่อนนะคะ ระดับปวสหญิงค่ะ วินาทีค่ะ เชื่อเฉือนกันไประดับปวสชายเพียงแค่ 25 วินาทีเท่านั้นค่ะ และขอเชิญ ลำดับรองชนะเลิศที่ 1-4 ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ นาทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ในธีมเป็นชุดเซเลอร์มูนเลยนะคะ
ระดับแฟนซีเดี่ยวนะคะและขอเชิญรองชนะเลิศปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายเดี่ยวก่อนนะคะสำหรับทีมที่ชนะเลิศแผนกวิชา
วิศวกรรมกรนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่านะ
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า ใจสั่งมา ใจสั่งมาจริงๆเพราะพรุ่งนี้มาไม่ได้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านผอ.เขานัดไว้ 8:30 ถึง 8:30 7:30 มี เพื่อนส่งไลน์มาให้บรรยากาศดี มีสามล้อให้ดูด้วยก็เลยรีบออก 8 โมง ก็รีบออกมาอย่างที่บอกใจสั่งมาเพื่อจะมากิจกรรม น้องๆนะครับลูกๆหลานๆที่ทุกท่านได้มามีส่วนร่วมในเรื่องของการกุศล นะครับผมเชื่อว่ารายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง ของวิทยาลัยเทคนิคในครั้งนี้นะครับ รายได้ก็จะนำไปในเรื่องการจัดซื้อรถนะครับเพื่อจะนำ นักศึกษา ไปสืบสานดูงานไปทำกิจกรรมของวิทยาลัยซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องชื่นชมท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับที่ท่านริเริ่มโดยไม่ได้รองบประมาณของทางราชการ นะครับปีนี้งบประมาณของทางราชการเนี่ยล่าช้า นะครับล่าช้ามากกว่าจะได้ใช้เงินก็หลายพฤษภาคม นะครับก็คงต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ กล่าวนามไม่ทั่วถึงแน่นอนนะอย่ากล่าวนะครับแสดงว่า ท่านผอ.อัศวินเนี่ยเป็นที่รัก นะครับของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดแพร่นะครับทำให้สปอนเซอร์หลักๆหลั่งไหลเข้ามาช่วยกิจกรรมเพื่อจัดซื้อรถตามวัตถุประสงค์ของวิทยาลัยเทคนิคนะครับในนามของ เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ก็ขอ นะครับ แสดงความชื่นชม แสดงความยินดีในความสำเร็จของการจัดกิจกรรมเดินวิ่งในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของวิทยาลัยเทคนิคทุกท่านนะครับรวมถึงท่านนายกสมาคมผู้ปกครองนะครับก็ดี นายกสมาคม นักศึกษา นะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาเยือนไร่ทอฝันแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะอยู่มาจะครบปีแล้ว ท่าน นายก สมาคมโรตารี่เวียงโกสัยนะครับคุณจันทร์วิทย์ก็เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับมีโอกาสก็ให้จังหวัดไปช่วยกิจกรรมในด้านใดก็แจ้งมาได้นะครับจังหวัดยินดีสนับสนุนทุกกิจกรรม ที่สำคัญที่สุดนะลืมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบคุณมากครับขออนุญาตแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ว่าราช ปรบมือกันดังๆเลยนะคะกับงานวิ่ง TECHNIC RUN ในครั้งนี้ของเราค่ะ ค่ะ และท่านทั้งสอง นี้ยังไม่ครบนะคะทีมงานบันทึกภาพได้เลยค่ะ ค่ะ กดไลค์นิดนึงนะคะ ช่างกล้องเรียกมา